แม้กระทั่งผมทำเองผมยังไม่กล้ากินเพราะจะไปให้คนที่บ้านคนที่ผมรัก
เชื่อไหมเอาจริงนะอันนี้สวยเพราะกระเทียมเจียว เดี๋ยวผมจะเคลียร์กระเทียมออกให้ดู
สูตรของเขา
มันก็กรอบแหละมันต้องมันมันอร่อยแหละเชื่อผมนี่คือเขาให้กินก้างไงเขาทอดให้กินก้าง
ของบางทีเรามองภายนอกไม่ได้
แปลกมาก แปลกอย่างหนึ่ง
แบ่งแบ่ง
ใช่แปลกหนึ่งเป็นรสชาติที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย ใช่ใครสามารถทอดปลาได้รสขมได้กิน
แล้วเมนู
มันไม่มีอ่ะ
คืนนี้รสชาติที่เพิ่งเคยเจอใช่ไหม
รสชาติที่เพิ่งเคยเจอเลย
อันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมเพิ่งเคยทำครับ
อ่า
มันเลยไม่แปลก
พี่ยังไม่แตะเลยนะกินดูกินดูก่อนกินก่อนกินด้วยกัน
ผมจะเก็บไว้คนที่บ้าน
เก็บไว้คนที่บ้านกินครับ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
เดี๋ยวมีคอมเมนต์มาขอสูตรแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวขอขอสูตรจะได้บอกเขาถูก
ไปตลาดขายก้างปลากันเต็มเลยครับพี่
อืมเพราะว่าจะกินสูตรเนาะ
ใช่ก้างปลาทอดแบบนี้ใช่ครับ
กูยังจะคิดอยู่เลยว่ากูจะกินได้ไหมมันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า อืม
โอ้โหกรอบมากอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยไม่ต้องห่อให้คนที่บ้านแล้วเอาเองเองเลยดีกว่า
อ่ากินกินกินเองอ๋อนี่คือจะเบิ้ลเหรอพี่
ผมว่า ใช่ครับ
เฮ้ย
หรือหยิบให้
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เก่งครับเยอะ
อันนี้แหละตรงนี้ดี
น้องยังไม่ได้ชิม
ตรงนี้ดี
น้องยังไม่ได้ชิม
ตรงเนี้ยดีส่วนดีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้
อ่ากินมัน
อ่าตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีชาโคติดอาจจะแบบ
หรือจะเอาฝั่งอีกฝั่งนี้
ฝั่งนี้ด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้กินหางขมนะ
ใช่ไหมเป็นตัว
แต่แต่พอมากินตรงตัว
อืม
ขม เหมือนเดิมเลย